ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆนะฮะที่ อุ้ยยุงรับชมคลิปวิดีโอ ทาง YouTube นะครับ ก็ ช่อง JOJO DIY Channel ครับ วันนี้เปลี่ยนแนวหน่อย <laughs> มาทำน้ำจุลินทรีย์จาก น้ำซาวข้าวนะครับ น้ำซาวข้าวเราก็ทิ้งกันทุกวันนะผม พอดีไปดูคลิปช่องอื่นๆมาว่าเอ๊ะน้ำซาวข้าวเนี่ยก็ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็มาทำ น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ นี่ ก็อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะครับ ผมได้มาประมาณนี้นะฮะ ก็ ผมก็มั่วเอานะครับ ก็ กะเอานะฮะ ก็ ส่วนประกอบก็คือ เดี๋ยวจะขึ้น เขาเรียกว่าอะไรดีตัวอักษรให้ตัวหนังสือให้นะครับผมก็ จำเข้ามาเลยฮะ น้ำตาลทรายนะครับ 3-4 ช้อนนะผมก็กะเอา พอละนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ นมเปรี้ยวครับ ก็ที่รู้ๆกันนะครับนมเปรี้ยวมีจุลินทรีย์นะฮะ โอเคหลังจากนั้นนะครับก็ หมักไว้7 วันนะครับ7 วัน 7 วัน แต่ผมจะเทใส่ขวดไว้เลยนะครับเดี๋ยวขอคนแป๊บนึงนะ คนแป๊บหนึ่งนะครับ เศษอะไรนี่ โอเค คนให้เข้ากัน สักแป๊บหนึ่งนะครับ คือเอาไปผสมนะครับ แล้วก็เอาไว้รดน้ำต้นไม้นะครับมันก็มีวิตามิน ในข้าวก็จะมีวิตามิน B อะไรพวกนี้นะครับ มีจุลินทรีย์จากนมเปรี้ยวนะครับ มี น้ำตาลนี่น่าจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ นะครับที่ใส่น้ำตาลให้มันนะครับ โอเคน่าจะได้ที่แล้วนะฮะ ขอลองเทดูก่อนนะครับว่า จะล้น2ขวดนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมก็ต้องหาใหม่นะฮะถ้ามันยังเหลือนะฮะ ไหวไหมเนี่ย มันอาจจะมีแก๊สนะครับ หมายความว่า เราก็ไม่ต้องปิดฝาให้แน่นอะไรมาก แค่กันแมลง นะครับ เดี๋ยวมัน จะมีแก๊สนิดเดียวพอแล้วครับ เดี๋ยวมันจะมีแก๊สผมก็ ตั้งไว้นะครับ ก็ 7 วันถึงจะเริ่มใช้ได้นะครับ อ๋อโอเคนะฮะ 1 เหยือกเนี่ย 2 ขวดพอดี โอ้ น้ำตาลเหลือ เอาใหม่ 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 เสียดายน้ำตาลนะครับ ตะกี้ผมคน มัน ละลายไม่หมดนะฮะ ผมจะเอาให้หมด เสียดายน้ำตาล โอเคพอละครับนิดเดียวนิดเดียว โอเค ปิดฝาไม่ต้องแน่นมากนะครับ ก็เผื่อ มันมีแก๊สออกมานะครับ โอเค 7 วันมาค่อยมาดูกันนะครับ โอเค 7 วันนะฮะ หมักไว้นะครับ 7 วันถึงจะเริ่มใช้ได้ ก็ใช้ได้เรื่อยๆนะฮะ ตั้งแต่หลัง 7 วันขึ้นไปนะครับ เป็นเดือนก็ยิ่งดีนะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ ว่าเพียงแค่นี้นะครับ น้ำหมัก จุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวนะครับ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย